เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า สัตว์สัญชาติไทยและเพื่อนบ้านที่สูญพันธุ์ไปแล้วและใกล้สูญพันธุ์จะมีอะไรกันบ้าง งั้นวันนี้ เอส พี วาย มีแปดสัตว์สัญชาติไทยและเพื่อนบ้านที่ใกล้สูญพันธุ์และบางตัวก็สูญพันธุ์ไปแล้ว จะมีอะไรกันบ้างมาจากที่ไหนไปติดตามกัน หนึ่ง สมัน สมันหรือเนื้อสมันเป็นกวางสัญชาติไทยโดยแท้ที่ไม่สามารถพบเห็นที่อื่นได้ โดยสมันในธรรมชาติตัวสุดท้ายถูกตำรวจนายหนึ่งยิงตายที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นก็หลงเหลือเพียงสมันในการเลี้ยงในกรง การเพาะพันธุ์ใหม่ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สมันตัวสุดท้ายที่เลี้ยงในกรงก็ถูกชายขี้เมาตีตายในวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร เหตุการณ์ดังกล่าวจึงนำไปสู่การสูญเสียและสูญพันธุ์สมันกวางไทยไปตลอดกาล สอง แรดชวา ถึงแม้ว่าแรดจะเป็นสัตว์ป่าที่หลายคนมักจะนึกถึงถิ่นที่อยู่ในแอฟริกา แต่หลักฐานจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ องค์การทุนสัตว์ป่าโลกสากลระบุไว้ว่าบริเวณแผ่นดินไทยก็เคยเป็นบ้านให้กับแรดถึงสองสายพันธุ์นั่นก็คือแรดชวาและแรดสุมาตา โดยหลักฐานชิ้นสุดท้ายพบเห็นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสคาดว่าน่าจะเป็นแรดตัวสุดท้ายที่ได้หลบหนีเข้าประเทศมาเลเซีย แต่สุดท้ายจนมุมก็ถูกฆ่าในที่สุด และนี่ก็คือภาพแรดชวาที่โดนยิงโดยนายพรานชาวดัชเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งแรดชวาก็เป็นแรดเอเชียที่กระจายพันธุ์กันอยู่ในทั่วเกาะอินโดนีเซีย ตลอดไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดีย จีนแต่ปัจจุบันก็เข้าสู่ขั้นวิกฤต มีเพียงสองแห่งเท่านั้นที่ยังมีประชากรแรดชวาหลงเหลืออยู่ และไม่แน่ในอนาคตอาจจะสูญพันธุ์ไปตลอดกาลด้วยฝีมือของมนุษย์ก็เป็นได้ สาม กูปลี กูปรีหรือโคไพเป็นสัตว์จำพวกกระทิงและวัวป่า โดยมีกีบคู่ ตัวโต โคนขาใหญ่ ปลายหางเป็นภูขน ปัจจุบันก็ไม่มีรายงานการพบเห็นกูปี จนครั้งหนึ่งเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ไปแล้ว แต่ในปัจจุบันเชื่อว่าอาจจะยังหลงเหลืออยู่ในชายแดนกัมพูชาแถบจังหวัดศรีสะเกษ รวมไปถึงลาวตอนใต้และเวียดนามอีกด้วยเพราะมักจะมีข่าวพบเห็นสัตว์คล้ายกูปรีอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันที่น่าเชื่อถือพอ นอกจากคำล่ำลือเท่านั้น สี่ มหิงสา มหิงสาหรือควายป่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ มีลักษณะคล้ายควายบ้านแต่มีลำตัวที่ใหญ่กว่ามากซึ่งควายป่าจะกระจายพันธุ์กันอยู่ทั่วเนปาลอินเดียไปสิ้นสุดที่ประเทศเวียดนามในอดีตประเทศไทยก็เคยมีควายป่าอยู่มากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะบ้านลานควายหรือบ้านลานกระบือซึ่งปัจจุบันนั้นก็คืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรแต่ปัจจุบันสถานการณ์ควายป่าเหลืออยู่แค่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีประมาณหกสิบตัวเท่านั้น ส่วนประชากรควายป่าที่มีมากที่สุดในธรรมชาติจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติกาจีรังคาในรัฐอัสสัมของประเทศอินเดียประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว ห้า ละองระมัง เป็นกวางที่มีขนาดกลางมีขนตามลำตัวเป็นสีน้ำตาลแดงมีสีขนอ่อนตอนฤดูร้อนในฤดูหนาวขนจะยาวเป็นพิเศษ ซึ่งตัวผู้จะเรียกว่าละองส่วนตัวเมียจะเรียกว่าระมังแต่นิยมเรียกคู่กันว่าละองระมังโดยสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากภาษาเขมรคือคำว่า
ลมเมง
ซึ่งละองละมังกระจายพันธุ์กันอยู่ทั่วภาคอีสานตอนใต้ลาวกัมพูชาพม่าอินเดียและเวียดนาม และประเทศไทยก็มีละองละมังราวเจ็ดสิบสองตัวเท่านั้น หก นกแต้วแร้วท้องดำ นกชนิดนี้จะพบในพม่าและประเทศไทยปัจจุบันพบได้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคามอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่และบางส่วนก็พบได้ที่ประเทศพม่าซึ่งจริงๆแล้วนกชนิดนี้เคยถูกขึ้นบัญชีดำว่าสูญพันธุ์จากโลกใบนี้ไปแล้วแต่ล่าสุดก็มีการพบเห็นอีกครั้งเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้วที่จังหวัดกระบี่คาดว่าในประเทศไทยเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น เจ็ด แมวลายหินอ่อน แมวที่ถูกเชื่อว่าเป็นต้นตระกูลของเสือพบได้ที่อินเดียเทือกเขาหิมาลัยแถมยังมีที่ป่าของประเทศไทยอีกด้วยแต่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆปัจจุบันแมวชนิดนี้ยังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ด้วยความที่ลูกแมวตอนแรกๆมีความคล้ายคลึงกับแมวบ้านสุดๆแมวลายหินอ่อนก็เลยกลายเป็นสินค้าในตลาดมืดที่มีการขนส่งที่ง่ายมากๆเพราะมันดูไม่ผิดกฎหมายมันดูเป็นแมวปกติและปัจจุบันก็ถูกบรรจุหนึ่งในสิบห้าสัตว์ป่าที่ห้ามล่าหรือห้ามซื้อเด็ดขาดเพราะมีการไล่ล่ามีการซื้อในตลาดมืดจนน้องใกล้จะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วแหละ แปด สมเสร็จ สมเสร็จเป็นสัตว์ป่าที่มีหน้าตาประหลาด มีลักษณะของสัตว์หลายชนิดผสมกันอยู่ในตัวเดียว มีจมูกยาวคล้ายงวงช้าง ลำตัวคล้ายหมูที่มีขายาว หางสั้นคล้ายหมี มีกีบเท้าคล้ายแรด ซึ่งสมเสร็จจะอาศัยอยู่ที่ป่าทึบในอเมริกาใต้ อเมริกากลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะมีทั้งหมดอยู่สี่สายพันธุ์นั่นก็คือ สมเสร็จอเมริกาใต้ สมเสร็จมาลายู สมเสร็จอเมริกากลาง สมเสร็จภูเขา โดยทั้งสี่ชนิดถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ และเพื่อนๆล่ะเคยเห็นสัตว์ชนิดนี้หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าได้มาทบทวนสัตว์ป่าที่หายาก และเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในบ้านเรา หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ก็ได้เห็นแล้วแหละ และก่อนจะจากกันไปเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ง่ายๆโดยการกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยนะ อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะ เพื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของ เอส พี วาย ก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ